เห็นแล้วที่เขาแต่งกันสี โทนเรียบร้อยนี่ทำไมสีเขียวอย่างกับพระอินทร์เลย
คุณพระเจ้าขา
ทำไม
วันนี้ขอแต่งตัวสวยสักวันหนึ่งเจ้าขาอุ้ยรู้สึกว่าผู้ชายจะเยอะ ตรงไหนดีล่ะ
คุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะไหว้เจ้าค่ะ
ฉันไหว้เจ้าค่ะ
ไหว้พระเถิดลูกทั้งสองนี่ไปไหนกันมาเนี่ยทั้งสองคนนับวันเนี่ย
ไหว้พระเถอะลูก
ลูกทั้งสองก็โตเป็นสาวพ่อกับแม่เนี่ยอดห่วงไม่ได้เลยนะลูก
คุณพ่อคุณแม่คือลูกมีอะไรอยากจะขอสักหนึ่งอย่างเจ้าค่ะ
มีอะไรลูก มีอะไรจะขอ
คือว่า ลูกอย
บอกเลยเจ้าค่ะบอกเลยเจ้าค่ะ
ากจะไปเล่นน้ำเจ้าค่ะ
ไปเล่นน้ำ
เอาตะเภาทองไปด้วยนะเจ้าค่ะ
เอายังไงดีเจ้าคะ
ว่ายังไงแม่มึง
นานะ
หรือว่าจะปล่อยให้ลูกเข้าไปเราจะได้เข้าห้องกัน
นี่คุณพี่เป็นห่วงลูกบ้างสิเจ้าคะ
เอาเลย
คุณพระครับ ให้ไปก็ได้ครับแต่ให้กับผมนั้นไปแอบดูด้วย
ไม่ต้องตามมา
ฮะ อะไรนะ
ไปช่วยดูด้วย
นี่ข้าเองกับคุณหญิงเนี่ยเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนข้ารู้นะว่าเอ็งน่ะคิดอาลูใหญ่
อะไรอยู่
อะไรอยู่ เจ้าคุณพี่
อะไรฮะ
โตแล้วนะเจ้าคะให้เด็กมันเคารพบ้าง
ลิ้นมันพันกันไปหมด
คือว่าลูกขอไปได้ไหมเจ้าคะไปแป๊บเดียวแล้วลูกจะกลับมา
เอายังไงดีแม่
คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงเนี่ยไปด้วยนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวต้องขบไปด้วยเจ้าค่ะ
มีพี่เลี้ยงก็ไม่ต้องกลัวแล้วเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ไอ้ดอกรักเนี่ย สายตามันเจ้าชู้เอ็งไม่ต้องไปเดี๋ยวให้ไอ้สี่คนนี้มันไป
เจ้าคุณพี่
ขอรับคุณพระ
สี่คนเนี่ย จะสู้เจ้าดอกรักไปได้ยังไงเจ้าดอกรักเนี่ยดูแลลูกของเราทั้งสองได้ดีที่สุดแล้วเจ้าค่ะ
คุณหญิงพูดถูกครับคุณหญิงพูดถูก
แต่มีข้อแม้นะห้ามแอบดูจะต้องไปดูอยู่ห่างๆเข้าใจไหม
รับทราบครับ
พ่อให้ไปก็ได้ จำเอาไว้นะดอกรัก ถ้าเกิดว่าลูกเราทั้งสองได้รับอันตราย เจ้าได้รับผิดแน่นอน
ได้ไปแล้วเจ้าค่ะ
ไปกันนะ
ขอผู้เป็นพ่อ
อย่าแอบมองกันนะ
และแม่ครับไปเล่นน้ำอะไรจะเกิดขึ้น
คุณ พระพิจิตรมีมิตรกระใจ ฟังคำปราศัย ทั้งสอง ตะเภาแก้วเนื้อทีที่ตะเภาทองไว้รุ่นเรื่องร้องงามรู้ นมาลูกมาขอ พ่อ ไม่ขัดอยากเที่ยว ก็จัดลูกจ๋า ให้ดอกรักติดตามและก็ห้ามสบตาอย่าแอบมองลูกข้าทั้งคู่
เมื่อลูก
ระวังตัวระวัง
เข้าห้องเถอะเจ้าค่ะไม่ต้องห่วง
มาขอ แม่ก็ไม่ขัด
ดูแลตัวเองดี
และให้ ธนาสมนึก แต่ ทำลงน้ำลึกแม่นี้ยังนึกห่วงลูกเจ้าค่ะพี่
ปล่อยแม่เป็นเรื่องเด็กๆไปแม่เดินไป
เรียกทั้งหลายหลายลอง ว่าเตรียมให้พร้อมเสื้อผ้า ทำยาสระหัวให้รีบพา จะไปหรือเมื่อ เป็นหมู่เตรียมให้ครบครันตะวันจะคอยให้รีบรีบหน่อยเธอนั้น ตะบิดตะบอยมัวตะฟอยตะบันอย่าลืมสีฟันสบู่ เธอน้ำไม่ไกล ใครจะกล้า วิ่งแข่งถึงท่าน้ำก่อนลงน้ำเมื่อไร ก็
เตรียมตัวหรือยัง
หายร้อนใครเหนื่อยห้ามออดบนอู อย่าหลบอย่าลี พวกพี่เรียง
ทำไม
ออกแรง
จะทำอะไร
สุดเวียงเตรียมวิ่ง
เอาอีกแล้ว
เราพวกสาวสาวเป็นดาวซิ่งเราว่าน้อง พาวิ่งไม่สู้ ดอกรักหวานหน่อยคอยนับเตรียมตัวเสร็จสับพี่สาว ไม่ค่อยสันทัดเรื่องวัดฝีเท้า หากแพ้น้องเรา สู้
ก็ลองดู
ลับหลังพอทันสนุกเต็มที่ ใครจะฝีเท้าดี ลองดู ไปแล้วนะ กลับมาก่อน
ไปไม่รอแล้วครับพี่น้อง เจ้าดอกรักมีใจปฏิภาครักนาง